ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวเอาไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ กระแสมาแรงทีมที่ต้องการคว้าตัวดังวันรัมไม่ใช่ไซง่อน เอฟ ซี โดยกระแสมาแรงนะผมทีมที่ต้องการคว้าตัวดังวันรัมนะฮะไม่ใช่ไซง่อน เอฟ ซี ซะแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้กระแสมาแรงอย่างมากเลยนะฮะว่าไซง่อน เอฟ ซี ทีมในศึกวีลีกของเวียดนามมีความสนใจจะคว้าตัวดังวันรัมไปร่วมทีมพร้อมกับทุ่มเงินกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณราว สามสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาทเพื่อจะคว้าตัวนายด่านรายนี้จากเมืองทองกลับไป ล่าสุดมีรายงานมาว่าทีมที่สนใจในตัวของดังวันรัมนั้นไม่ใช่ไซง่อน เอฟ ซี แต่เป็นโฮจิมินห์ซิตี้อีกหนึ่งทีมดังของวีลีกของเวียดนามแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถจะตกลงค่าตัวกันได้ โดยทางแจ็คกี้ไตรสิทธิ์ทองแดงที่ปรึกษาของประธานสโมสรไซง่อน เอฟ ซี ได้ออกมาเปิดเผยความจริงผ่านทางเพจนะฮะคุณบีบางปะกงมาว่าข่าวลือนั้นไม่ใช่ความจริงหรอกนะครับสื่อของเวียดนามเข้าใจผิดกันไปเองทางประธานสโมสรไซง่อน เอฟ ซี หลังทราบข่าวดังกล่าวเขาให้ผมเช็คดูว่าข่าวนั้นมาได้ยังไงทางสโมสรไม่เคยติดต่อขอซื้อตัวดังวันลำเลยจากเมืองทองมาก่อนเลยนะทางนี้ความจริงแล้วทีมที่ให้ความสนใจจะคว้าตัวดังวันรัมนั้น ไปร่วมทีมก็คือโฮจิมินห์ซิตี้ เอฟ ซี ทีมร่วมเมืองที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีกับเมืองทองเพราะทางประธานสโมสรโฮจิมินห์ซิตี้เคยให้ผมติดต่อสอบถามไปที่เมืองทองมาว่าอยากได้นายด่านมือหนึ่งทีมชาติเวียดนามกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดกันอีกครั้งหรือไม่แต่ยังไม่มีการตกลงเรื่องค่าตัวกันแต่อย่างใดนั่นเองครับเป็นแต่ว่างานนี้ดูแล้วทางโฮจิมินห์ซิตี้ เอฟ ซี ทีมร่วมเมืองที่เคยมีความสัมพันธ์กับเมืองทองนะฮะ น่าจะได้ตัวทางดังวันลัมไปแน่นอนครับแต่แค่ว่าข่าวยังไม่ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการนั่นเองนะฮะต้องรอดูกันต่อไปเมื่อตกลงกันแล้วจะเป็นเช่นไรกันต่อไปครับ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ธีรศิลป์ฟิตเต็มร้อยก่อนจะรับมือนาโกย่าแกมปาสเอส โดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดายังคงมุ่งมั่นเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมชิมิสึเอสเพาก่อนจะกลับมาเตะนัดแรกในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้พบนาโกย่าแกมปัสโดยความเคลื่อนไหวของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าดาวเตะทีมชาติไทย ที่ค้าแข้งในญี่ปุ่นนะผมกับสโมสรชิมิสึเอสเพาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเข้มข้นนะฮะภายใต้การกุมทัพของปีเตอร์ชครามอฟสกี้กุนซือใหญ่ชาวออสเตรเลียเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดบ้านรับการมาเยือนที่สนาม ไอ เอ ไอ Stadium ของนาโกย่าแกมปัสเอสในศึกเจลีกที่จะ comeback มาลงสนามแข่งขันกันอีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนั่นเองครับ สำหรับศึกฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบ นั้นจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้สามารถติดตามถ่ายทอดสดนะผมทางช่องนะฮะอ่า YouTube สยามสปอร์ต แล้วก็ช่องใน เอ็ม คอท เอช ดี ช่องหมายเลข สามสิบ นะครับเป็นว่างานนี้นะฮะเจ้ามุ้ยของเราฟิตเต็มร้อยงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับเจลีก เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมืองทองเผยตำแหน่งที่ต้องการเสริมทัพโดยด่วน โดยทางการจันรัตน์ผู้จัดการทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะออกมาเปิดเผยถึงแนวทางการเสริมทัพของทีมที่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งกองกลางเป็นอันดับแรกเลยทีเดียว โดยหลังจากที่ทัพกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับต้องเสียสองนักเตะดีกรีทีมชาติไทยออกไปพร้อมกันถึงสองคนในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นอดิศรผมรักที่ไปอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี หรือสาวรัฐอยู่เย็นที่โยกไปร่วมทีมกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นส่งผลให้สาวกกิเลนผยองแสดงความเป็นกังวลว่าทีมอาจจะลดประสิทธิภาพลงไปโดยเฉพาะการเสียห้องเครื่องกัปตันทีมอย่างสาวรัฐอยู่เย็นนั่นเอง โดยทางด้านการจำรัฐผู้จัดการทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะผมออกมาเปิดเผยถึงแนวทางการเสริมทัพของทีมในช่วงก่อนลีกจะกลับมาแข่งขันโดยมีใจความมาว่าแน่นอนว่าเราจะต้องหานักเตะรายใหม่เข้ามาทดแทนตัวที่ปล่อยออกไปเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นแกนหลักของทีมทั้งนั้นเลยนะโดยเฉพาะการเสียสาวรัฐที่เป็นหัวใจในแดนกลางซึ่งด้วยเทคนิคของกาม่าเองเขาก็ต้องมองว่าถ้าสามารถมีนักเตะสัญชาติไทยที่แทนตำแหน่งของสาวรัฐได้อยู่แล้วก็จะเอาโควต้าต่างชาติไปเติมเต็มในตำแหน่งอื่นแทนนั่นเองแต่หากเราไม่สามารถหานักเตะไทยเข้ามาทดแทนได้ก็จำเป็นจะต้องหานักเตะต่างชาติที่อาจจะเป็นโควต้าอาเซียนหรือโควต้าอื่นๆนะฮะเข้ามาเสียบตรงนั้นแทนเพื่อความเหมาะสมส่วนโควต้าไทยก็จะไปเสริมตำแหน่งอื่นแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดเป็นอันดับแรกในตอนนี้ก็คือการเติมเต็มในแดนกลางนั่นเอง เป็นว่างานนี้คุณการจันรัตน์ผู้จัดการทีม เอส ซี จี เมืองทองนะฮะก็ได้ออกมาพูดว่าแบบนี้กันเลยครับต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าทางเมืองทองนั้นจะสามารถหาคนมาอยู่แทนตำแหน่งของสารัชอยู่เย็นได้หรือไม่นะครับต้องรอลุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อิชิอิเผยสิ่งที่สมุทรปราการต้องเน้นหลังกลับมาซ้อม โดยทางมาซาทาดะอิชิอิกุนซือใหญ่ของสโมสรสมุทรปราการซิตี้เผยสิ่งที่ทีมต้องเน้นเป็นพิเศษหลังกลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมกันอีกครั้ง โดยทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้กลับมารวมพลฝึกซ้อมกันอย่างเต็มรูปแบบกันอีกครั้งนะฮะในรอบกว่าสามเดือนณสนามเกียรติธานีฟุตบอลแคมป์ภายใต้มาตรการการรักษาความปลอดภัยนั่นเอง โดยทางด้านมาซาทาดะอิชิอินะครับกุนซือใหญ่ของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ออกมาเปิดเผยถึงการกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งของลูกทีมมาว่าตอนนี้เรากลับมาซ้อมกันที่สนามเกียรติธานีฟุตบอลแคมป์อีกครั้งนักเตะและก็สตาฟโค้ชทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎการซ้อมอย่างเคร่งครัดอาทิเช่นวัดอุณหภูมิทั้งก่อนและก็หลังฝึกซ้อมล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลในจุดที่ให้ไว้อย่างสม่ำเสมอสำหรับจุดที่ต้องเน้นเป็นพิเศษนั่นคือการเพิ่มประสิทธิภาพเกมรุกและการยิงประตูขอให้แฟนๆเขี้ยวสมุทรอดทนรอการกลับมาของเราแม้จะไม่ยังไม่ทราบผลว่าแฟนบอลจะเข้ามาเชียร์ในสนามได้เมื่อไหร่นะฮะแต่เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอิชิอิได้กล่าวปิดท้ายครับเป็นว่างานนี้นะฮะทางอาอิชิอินะผมกุนซือของทางสมุทรปราการซิตี้ก็เน้นเลยว่าต้องกลับไปซ้อมอีกครั้งแล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมนั่นเอง เป็นว่างานนี้ใครเป็นแฟนสมุทรปราการซิตี้นะผมก็สามารถตามเชียร์และก็ติดตามรับชมกันได้ตลอดไปนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เอาแล้วไงเหลือแค่นี้เองเหรอระยองอัปเดตรายชื่อนักเตะที่ยังอยู่กับทีมณตอนนี้ โดยทางระยอง เอฟ ซี แบโผรายชื่อ สิบเก้า แข้งที่ยังอยู่กับทีมพร้อมกลับมาสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบ กันแล้ว โดยสโมสรระยอง เอฟ ซี ภายใต้การคุมทีมของอาตู เบรเดสกุนซือใหญ่ชาวบราซิลเผยชื่อผู้เล่น สิบเก้า คนที่ยังอยู่กับทีมโดยมีโควต้าต่างชาติเหลือแค่ สาม รายเท่านั้น จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ม้านิลมังกรจำเป็นต้องแยกทางกับผู้เล่นหลายรายทั้งไทยและก็ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นสุภเสกไก่แก้วเดชาสะอาดโฉมเตียโกซูราป้าและก็ดิยุฟบิบรันครับ โดยผู้เล่นที่ยังอยู่กับทีมทั้งหมดมีดังต่อไปนี้ ประตูอุทิรัตน์นามโคตร นพคุณขันตุน และก็ทศพรศรีเรืองนะฮะส่วนกองหลังก็ได้แก่ยอดรักนาเมืองรัก วัชรินทร์เนืองพระแก้ว วสุศิวกิจ ภูศรีฤทธิ์อลงกรณ์ทองจีนปักแต่หยองพงศกรตาคำ กีรติแก้วหนองแดงและก็สุภวัฒน์จันบุญพานะฮะส่วนกองกลางก็ได้แก่อลงกรณ์จรณาทองเทพพิทักษ์ภูลจวงอนุชิตเงินบุคคลเรอันโดเรซิดาผานุพงศ์สงวนนาม และก็วรุษสับโสนั่นเองส่วนกองหน้าก็ได้แก่นันทวัฒน์สวนแก้วและก็ศิริศักดิ์ฟูฟุงนะครับ เป็นว่างานนี้นะผมทางระยองนะฮะเหลือเพียงนักเตะแค่ สิบเก้า คนเท่านั้นก็ สิบเก้า คนนี้ก็อาจจะมีการเพิ่มหรือว่าลดนั้นต้องรอกันต่อไปนะผมที่จะสู้ศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นี้ ต้องขึ้นอยู่กับขุนซือของทีมก็แล้วกันนะครับผมว่าจะอยู่หรือจะไปกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ธนบูลเปิดประมูลเสื้อช่วยอภินันท์แก้วปีลา นักเตะใจบุญเจ้าตั้มธนบูลเกษารัตน์ประมูลเสื้อเพื่อช่วยค่ารักษาพยาบาลอภินันท์แก้วปีลาที่ประสบอุบัติเหตุโดยเริ่มต้นที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเปิดประมูล ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ โดยธนบูลเกษารัตน์แข้งการท่าเรือ เอฟ ซี นะผมเปิดประมูลเสื้อแข้งทีมชาติไทย เพื่อช่วยค่ารักษาของอาอภินันท์แก้วปีลาอดีตนักเตะสมุทรสงคราม เอฟ ซี จันทบุรี ที โอ ที เป็นต้นซึ่งได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ได้รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลปทุมธานีครับ โดยนะผมเปิดประมูลที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและจะปิดประมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้หรือใครต้องการจะบริจาคเงินช่วยเหลือสามารถโอนเข้าบัญชีคุณแม่เกี้ยวแก้วปีลาธนาคารออมสินเลขที่บัญชีนะฮะ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด สี่ สามารถประมูลได้ที่ Facebook ธนบุญเกษารัตน์นะครับผมอ่านะฮะผมเป็นว่างานนี้เราทุกคนคนไทยไปช่วยกันนะครับผมประมูลเสื้อแล้วก็ไปบริจาคหรือว่าไปเขาเรียกว่าช่วยเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของเจ้าอภินันท์คนนี้กันได้นะครับเพราะตอนนี้เขายังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อยู่เลยนะฮะก็ขอให้เขารอดปลอดภัยกลับมาเล่นบอลได้ปกติก็แล้วกันครับสู้ๆนะฮะผมเจ้าอภินันท์ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ประจวบซ้อมเข้มเรียกฟิตแย้มเตรียมหาตัวแทนไบฮัสกี้ โดยโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนำทัพแข้งต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี นะฮะซ้อมเข้มเรียกความฟิตอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่ลีกจะเปิดซีซั่นอีกครั้งในเดือนกันยายนนี้ ความเคลื่อนไหวของทัพต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนภายใต้การคุมทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลหลังจากได้มีการเรียกนักเตะกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่ศึกไทยลีกซีซั่น สองพันยี่สิบ นั้นจะกลับมาคัมแบ็กในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ล่าสุดเรานักเตะต่อพิฆาตยังคงเดินหน้าฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเรียกพละกำลังกลับมาหลังก่อนหน้านี้ต้องหยุดซ้อมไปจากสถานการณ์เชื้อโควิด สิบเก้า ระบาดนะฮะนำทัพโดยกัปตันทีมอดุลหมื่นสมานรัชพล นาวันโนขวัญชัยสุขร้อมวันเฉลิมยิ่งยงภูริตาจาริกานนท์กิตติศักดิ์อาโฮชินรวมไปถึงเมสซี่ลาวสุขพรวงเชียงคำแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีทีมชาติสปป.ลาวก็เรียกความฟิตกับเพื่อนร่วมทีมเช่นกันครับ โดยตอนนี้สโมสรเพิ่งประกาศยกเลิกสัญญากับไบฮัสกี้ไคซานแนวรับจอมเก๋าอดีตทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งเป็นผู้เล่นในโควต้าอาเซียนแม้เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบ โดยสาเหตุที่ต้องยกเลิกสัญญาไปนั้นเนื่องจากโควิด สิบเก้า ทำให้ตอนนี้มีรายงานออกมาว่าสโมสรเตรียมเดินหน้าหานักเตะโควต้าอาเซียนตัวใหม่เข้ามาแทนที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอบอร์ดบริหารสรุปสเปคนักเตะกับโค้ชวังอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางประจวบต่อพิฆาต เอฟ ซี นะผมก็ลงมาซ้อมเข้มกันแล้วนะฮะใครเป็นแฟนพวกเขานะผมก็เตรียมตัวไปรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งบอลไทยครับ